สุด ขอบฟ้า ไกลโพ้นแดนแผ่นดิน แรงนกบินไม่อาจ
นี่คนนี้เป็นคนเริ่มต้น
คนไหนคะ
นี่คนนี้ คือในแล้วครอบครัวเนี่ย ก็ จะมางานแต่งหลานภรรยา ใน วันนี้วันที่19เนี่ย วันที่19ทีนี้หนึ่งก็คอมเมนต์มาว่า เย็น19จะมานอนสัตหีบ แล้ว เช้าวันที่20ให้ผมพาไปเยี่ยมจู เป็นคอมเมนต์มาเลย เริ่มจากเนี้ยพาครอบครัวมานอน วันที่19อีกสัก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งต่อมาเนี่ย ไอ้จ้อนโทรมา ไอ้จ้อนก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรก็เป็นเรื่องปกติที่อาทิตย์สองอาทิตย์จ้อนก็จะโทรมาคุยก็ขอบคุณมากเพราะว่าเพื่อนเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงผมก็จะโทรมาคุยแต่เขาไม่ค่อยได้อ่านไลน์เพราะนั้นก็จะใช้ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เขาจะโทรมาคุยเขาก็โทรมาคุยถามสารทุกข์สุขดิบ ผมก็บอกว่าวันที่19เนี่ยหนึ่งจะไปนอนสัตหีบ เขาก็ตอบสวนมาเลยโดยไม่ต้องคิด งั้นผมมานอนด้วย ผมก็บอกอ๋อเนี่ยจะนอนที่บ้านจู แล้วก็ส่งรูปไปเขาดูส่งเว็บไซต์ไปเขาดูเฟซบุ๊กไปเขาดูแล้วเขาก็จัดการจองนอนบ้านจูแต่เขาเนี่ยจะนอน2 คืนคือ19กับ20เราบอก เดี๋ยวเราเยี่ยมจูกันส่งกลับแล้วเย็นวันที่20เราก็ ไปกินคุยกัน20ก็จบ อีกเว้นอีก 2-3 วัน คุณนายนกโทรมา เนี่ยมันเป็นเรื่องเราซึ่งคุณนายนกก็ไม่รู้เรื่องของคนเนี่ยนะไม่รู้เรื่อง คุณนายนกก็พูดเชิงโปร่ง ว่า อยากจะเจอเพื่อนทีนี้ขออภัย กรุณาอย่าคิดว่าวันนี้เฉพาะเพื่อนสังคม นะแต่ว่าจะเอ่ยพาดพิงถึงที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าคือเราคือจามรีนะคือจามรี คุณนายนกก็ เพราะผมเคยพูดกับนกไว้ว่าไอ้เพื่อนสังคมเนี่ย มันมีความแตกต่างแปลกแยกกันเยอะ ถ้าชวนมันมาไว้ในอื่นเนี่ยยาก ชวนยากโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณนายนกก็ คงจะคิดฝังใจเอาไว้แหละแล้วคุณนายนก ก็วันนั้นที่โทรมาก็คุยว่าอยากจะนะเพื่อนๆเจอกันคุยกันกินข้าว ไม่รู้ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฉันจะมาได้อีก เลยบอกว่าคุยแบบผมปลง เพราะนั้นว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะนับได้อีกเราผมก็เลยบอกว่าก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันที่19เนี่ยจะมา แล้วก็ไอ้จ้อนจะมาทาง20คุณนายนกก็บอกอย่างนั้นเรานัดชวนเพื่อน19 20ดีไหมผมก็บอกว่างั้นก็เจรจากันเอง ตอนแรกก็เอาวันที่20บอกงั้นเจรจากันเองตัวเองบอกนกมีหน้าที่ถ้ายังไงนกชวนเพื่อน เดี๋ยวไอ้เรื่องที่นอนกับสถานที่ผมจัดเอง เพราะนั้นนกก็จะมีหน้าที่ชวนเพื่อน เพราะนั้นใครถูกนกชวนก็จะรู้เรื่องราวที่นกชวนซึ่งผมไม่รู้ว่านกชวนยังไงบ้าง นกเป็นคนชวน ก็บอกมาว่าใช้กี่ห้อง สถานที่เดี๋ยวผมจัดเอง ก็ต่อมาก็ให้ผมชวน ผมก็ ไม่ชวนเองแต่ผมชวนเลขาเพราะไอ้นี่ยังไงผมไม่ติดเพราะไม่เคยถือไม่เคยใช้เทคโนโลยีแต่ใช้รถไฮเทค แต่จะใช้รถไฮเทคนะแต่นั้นก็ไลน์ถาม ก็พอดี ทัวร์ออกจากบ้านมาไปกินทุเรียนมา แล้วก็ ไปเมืองจันทร์เมืองตราด โปรแกรมเขาอะแล้วก็เมื่อคืนนอนศรีราชา แล้ว ก็จะกลับบ้าน วันนี้โปรแกรมกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเราบอกเราจะจัดวันนี้เขาก็มาถามเราไว้ตอบมาถาม
นะคะประเด็นที่สองด้วยตัวเอง เหตุวันหนึ่งที่เราเผชิญวิกฤตที่เข้าห้อง ICU เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ และขณะเดียวกันเราก็รับรู้ข่าวจากเพื่อนคนนั้นป่วยคนนี้หาหมอคนนั้นผ่าเข่าคนนี้ผ่าตาวุ่นไปหมด และเราก็ไม่รู้จริงๆว่าวันนี้เราเจอกันแล้ววันหน้าเราจะเจอกันได้ยังไง แต่เราหวังว่าเราจะได้เจอกัน นะคะ ประเด็นนี้เองที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งที่หนึ่งกับจ้อนกับแฟนและครอบครัวของเด็กเขามาอยู่กันได้ดีเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาเติมคนเดียว แต่เมื่อหันไปมองรอบๆแล้วทุกคนโดยเฉพาะไอ้ติ๊กบอกนกเราอยากเจอเพื่อนมาก เอาอย่างนั้นเลยเหรอเราอยากเจอเพื่อนมากตอนที่ไปเจอที่
เจอจามรีแล้ว
เขาค้อความรู้สึกเขาหดหู่มากไม่รู้จะคุยกับใครไม่มีเพื่อน
เพราะตอนของเขาคิดว่าจะเจอ
เพราะว่ามันคนมันเยอะคุยกันได้ทีละประโยคสองประโยคแค่ทักทายฮัลโหลแค่นั้นก็จบไม่ได้คุยอย่างนั้นเขาภาพเฉยๆอีกหลายคน พอบอกว่าเราเจอกันไหมเอาเลย มันเป็นส่วนหนึ่ง ของการตัดสินใจว่าเราควรจะเจอถึงแม้เราจะกินข้าวกัน เราไม่ได้จัดงานใหญ่แต่เรามากินข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งอันนั้นคือจุดประสงค์ในใจลึกๆอีกคนหนึ่งที่เราประทับใจมากอ้อย ไม่เป็นคนที่เราไม่คาดหวังว่าเขาจะมาได้ด้วยเหตุด้วยสุขภาพทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แก่ใจแต่พอมาวันที่เขาบอกเขามาที่เรานั่งยิ้ม3 นาทีนั่งยิ้มเฉยๆไม่ทำอะไรลูกถามว่าแม่เป็นอะไรบอกยิ้มดีใจเพื่อนมา เพราะนั้นต้องขอบคุณทุกคน ที่เราทำให้เรามีวันนี้แล้วเราได้เจอกัน